สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบกับช่อง NuttasitCh Channel อีกแล้วเย้ ก็คือหลังจากที่หายไปนานเลยไม่ได้ลง YouTube เลยตั้งแต่ กี่เดือนที่แล้วล่ะ หลายเดือนมากวันนี้เราได้ของมาจากนี่ เป็นถุงสุ่มนะทุกคน เราได้มาจากนี่คนนี้ เดี๋ยวเราขึ้น ไอ จี มาให้เดี๋ยวเราฝากร้านเขาไปให้เนาะ นี่ทุกคนใครที่จะไปซื้อถุงสุ่มหรือซื้ออะไรก็ไปซื้อที่ร้านนี้ได้เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างเรายังไม่ได้แกะเลยนะน้องเขาเพิ่งส่งมาให้เห็นปะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะวันนี้เลยนี่ทุกคนเราก็จะมาแกะกันเลย
กลัวตัดโดนของนะทุกคน นี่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 แกะได้แล้ว อ่ายังไงยังไง
นี่ทุกคนก็คือทางร้านเขาจะมีสินค้าเป็นถุงสุ่มใช่ไหมทุกคนก็คือตั้งแต่ไซส์ S M L S ก็จะเริ่มที่ ยี่สิบ บาท M ห้าสิบ แล้วก็ L เจ็ดสิบเก้า นะทุกคนโดยที่ทุกออเดอร์เนี่ยเขาก็จะแถมของแถมมาให้ในถุงสุ่มด้วยอ่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างที่น้องเขาส่งมาให้เราเนาะ มามามาเริ่มกันเลย ทีละอัน เริ่มจากอะไรก่อนดี นี่อ่านี่ไงทุกคนนี่คือของแถมจากทางร้านอ่ะ ของแถมของแถมเขาคืออันนี้ทุกคนมีหน้ากากแมสอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูคือเขาแพ็คมาดีมากเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นปะสติ๊กเกอร์อะไรเขาก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะนี่อันนี้คือ ไอ จี เขา เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ จี มาให้อีกรอบหนึ่งเนาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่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  แล้วเขาก็จะมีหน้ากากแมสให้สองอันเนาะช่วงนี้ยุคโควิดเนาะทุกคนก็ต้องพกหน้ากากแมสด้วยดูคนของแถมเยอะมากมีแต่ของแถมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่คือสติ๊กเกอร์เห็นปะสติ๊กเกอร์น่ารักมาก มีติ๊กเกอร์แล้วก็มีคลิปหนีบกระดาษให้ด้วยนะทุกคนติ๊กเกอร์ก็จะน่ารักประมาณนี้เลยนี่คือถุงที่มีมีอะไรเอ่ยของแถมนะ ของมันน่ารักมาก นี่ นี่ติ๊กเกอร์เห็นปะ ลายน่ารักเนาะก็จะมีเชือกกับเข็มกลัดเห็นปะ น่ารักเนาะ อันนี้คือดินสอนะทุกคน ดินสอเห็นปะ ในถุงนี้ก็จะมีติ๊กเกอร์อีกนี่ น่ารักปะ นี่คือของแถมนะทุกคนของแถมได้ขนาดเนี้ย คิดดูดิอันนี้เป็นกระดาษโน้ตราคาประหยัดสิบบาท เป็นสินค้าแนะนำของทางร้านนะทุกคน กระดาษโน้ตราคาประหยัดสิบบาทนี่ กระดาษโน้ต ลายน่ารักมากเป็นลายหมานะทุกคนข้างหลังก็จะมี เห็นปะมีคลิปหนีบกระดาษกับสติกเกอร์แถมให้ด้วยสติกเกอร์ก็คือเนี่ยดูดิ ปุ๊กปิ๊กมากเลยทุกคนนี่แล้วก็มีบีแบแบด้วยเห็นปะ ดูดิบีแบแบก็สิบบาทเหมือนกันนะทุกคนเขาก็จะมีติ๊กเกอร์แถมให้เหมือนกันทุกอันเลยเป็นกระดาษโน้ตราคาประหยัดใครที่สนใจหรือชอบกระดาษโน้ตอะไรพวกนี้เนาะก็ไปติดตาม ไอ จี เขาได้นะทุกคนนี่ก็สิบบาทเหมือนกันเป็นน้องกระต่ายเห็นปะ ก็คือกระดาษโน้ตสิบบาทเขาอะ ราคาสิบบาทก็จริงนะทุกคนแต่ว่าได้กระดาษโน้ตอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะหลายแผ่นเลยต่อไปเราจะมาดูถุงสุ่มกันดีกว่านี่คือถุงสุ่มไซส์ S นะทุกคน นี่ทุกคนน้องเขาก็จะส่งมาไซส์ M ให้เราสามถุงแล้วก็ไซส์ S อีกห้าถุงเราจะมาเริ่มตั้งแต่ไซส์ไหนก่อนดี อ่ะเลือกเลย เราเลือกไซส์ไหนก่อนดีนะเราเลือกเป็นไซส์ S ก่อนแล้วกันเราเริ่มต้นจากอันเล็กก่อนเนาะอ่ะ ห้าอันนี้ เลือกเอาว่าจะเอาอันไหน แล้วเราก็จะสับเลยแล้วกันทุกคน เพื่อความตื่นเต้นเนาะ
อันนี้รอนี้นะอันนี้นะทุกคน
นี่ได้มาแล้วเราจะฉีกแล้วเราจะตัด <laughs> ตัดดีก่อนเนาะแล้วก็เขย่าเขย่าก่อนอ่ะ นี่คือถุงสุ่มราคายี่สิบบาทนะทุกคนว้าวสินค้าน่ารักมากนี่ทุกคนได้พวงกุญแจด้วย พวงกุญแจน่ารักมาก มาดูนี่สิ นี่ อ้าวผิดด้าน นี่พวงกุญแจน่ารักมากทุกคนในถุงสุ่มราคายี่สิบบาทก็จะมีเห็นปะมีสมุดโน้ตให้ด้วย ก็มีสติกเกอร์เหมือนเดิมนะทุกคนเราจะมาลองแกะกันเลยสติกเกอร์นี้มีอะไรบ้าง นี่ทุกคนสติกเกอร์ เห็นปะนี่สติกเกอร์ให้อันนี้หนึ่งแผ่นนะแล้วก็เป็นสติกเกอร์อีโมจิให้อีกสองแผ่น อีกสองแผ่นนะทุกคนแล้วก็มีสติกเกอร์ อันนี้ น่ารักน่ารักให้อีกสองชิ้นกับ กระดาษโน้ตนะทุกคนอีกอันนึงเป็น ที่แปะผม กันผมยุ่งนะทุกคนเราได้สีฟ้ามานี่แปะงี้ กันผมยุ่ง ถือว่าคุ้มนะทุกคนยี่สิบบาทถุงไซส์เออยังไม่หมดเลยทุกคนยังมีของอีก เรานึกว่าหมดแล้ว นี่ก็จะมีติ๊กเกอร์ให้อีกอันนึงทุกคนดู น่ารักมาก เป็นติ๊กเกอร์ไว้แปะได้นะทุกคนแปะสมุดแปะอะไรได้มา ถุงสุ่ม อีก สี่ถุง เราเริ่มจากถุงนี้อีกแล้วกัน อืม ได้เชือกทุกคนแล้วก็อีโมจิ เชือก เชือกนี้เราก็เอาไว้ตกแต่งของได้นะทุกคน แล้วก็ได้เป็น ดินสอ กับ ที่แปะผม สีชมพูกับเทปนี่ทุกคนเราได้เทปแล้วน่ารักมากเลยเห็นไหมเทปสีม่วงด้วยชอบอ่ะ อืมหมดแล้วนะทุกคนเหลืออีกสามถุงสุดท้ายเราก็จะมาแกะกันเลย อืมนี่ อืม ได้ที่แปะผมอีกแล้วสีชมพู กับสมุดโน้ตนะทุกคน แล้วก็เป็นชุดสติกเกอร์ กับตัวนี้หมดยังเนาะถุงเมื่อกี้ นี่แล้วก็ได้สติกเกอร์นี้มีกันหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายของรวมทั้งหมดให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าเราขอแกะให้หมดก่อนตอนนี้เราก็จะเหลืออีกสองซอง เราก็จะไปแบบเร็วๆกันเลย นี่ได้ดินสอ น่ารักมาก แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตนะทุกคนแล้วก็ได้ที่แปะผมสีชมพู ว้าวรอบนี้ได้เชือกสีเหลืองอะทุกคนดูสิ เห็นปะน่ารักมากเลยเชือกพวกนี้มีประโยชน์มากนะทุกคนเอาไปถักเป็นกำไลก็ได้นะ ต่อไป ถุงสุ่มอันสุดท้ายราคายี่สิบบาทว้าวได้เป็น ปากกาทุกคนปากกาพัด น่ารักไหม ปากกาพัด เห็นปะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนให้ดูดีกว่านี่ เนื้อปากกาเขา ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคน ปากกาพัดเวลาแบบร้อนๆก็ พัดได้ก็จะมี ดินสออีกแล้วทุกคนดินสอ กับที่แปะผมสีฟ้า แล้วก็เชือกสีเหลืองต่อไปเราจะมาแกะถุงสุ่มราคาห้าสิบบาทนะทุกคนเรามาลองแกะดูกันเลยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทจะเป็นไซส์อ่า ไซส์ M นะทุกคนมันเริ่มจาก S เนาะ นี่ได้ติ๊กเกอร์อีกแล้ว แล้วก็เป็นสมุดโน้ตอีกแล้วนะทุกคนกับ กับกับ เซตกระดาษโน้ตและสติกเกอร์กับเข็มกลัดนะทุกคน เดี๋ยวเราแกะอันนี้ให้ดูก่อน อืมแล้วก็มีเซตสติกเกอร์อีกแล้ว เราจะมาแกะตัวนี้ให้ดูนะทุกคนว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง ได้คลิปหนีบกระดาษมาสามตัวแล้วก็จะมีสติกเกอร์แถบสีนะทุกคนสติกเกอร์แถบสีให้มาทั้งหมดสามแบบ แล้วก็มีสติกเกอร์อีโมจิสติกเกอร์น้อง ดาวนะทุกคนน้องดาวแล้วก็กระดาษโน้ตอีกจำนวนมาก ทุกคนดูสิ น่ารักปะ กระดาษโน้ตแต่ละอันของเขาสิน่ารักมาก เห็นปะ ลายของเขาน่ารักมากเลยนะทุกคนมีเยอะเลยนะทุกคนเขาให้มาเยอะมากกระดาษโน้ต ให้มาจุกๆเลยต่อไปเราก็จะมาแกะถุงสุ่มห้าสิบบาทซองที่สอง ก็จะได้เป็น สติกเกอร์เหมือนเดิมนะทุกคนกับ แพ็คกระดาษโน้ตเหมือนเดิมกับคลิปเข็มกลัดเนาะทุกคน แล้วก็ สมุดโน้ต ลายนี้สวยอะทุกคนดูสิ ลายน่ารักมากแล้วก็จะเป็นเซตสติกเกอร์อีกแล้วนะทุกคนต่อไปถุงสุ่มซองสุดท้ายเย้เรามาถึงซองสุดท้ายแล้ว เราก็จะมาแกะกันเลยซองสุดท้ายได้อะไร โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฟองน้ำมหัศจรรย์นะทุกคน กำจัดสิ่งสกปรกได้ อ่างล้างมือ ที่อาบน้ำแล้วก็พวกเป็นกาน้ำร้อน พวกแก้วน้ำนะทุกคน ฟองน้ำมหัศจรรย์ กำจัดสิ่งสกปรก นี่รอบนี้เราได้ปากกาไฮไลท์มาด้วยทุกคนดูสิ สีชมพู เดี๋ยวเราจะมาลองขีดให้ดูด้วยนะ แล้วก็เป็นเซตกระดาษโน้ต สติกเกอร์ ก็เป็นสมุดโน้ตนะทุกคน ทำไมถุงนี้ได้ของเยอะจัง มีเทปด้วย แล้วก็มีกระดาษโน้ตอีกแล้วนะทุกคน กระดาษโน้ตลายนี้น่ารักมากเลยเห็นปะเป็นลายเด็ก แล้วก็ที่แปะผมสีม่วง เราจะมาลองขีด ตัวนี้ให้ดูกัน นี่ เป็นสีชมพูนะทุกคน เย้ วันนี้ก็หมดไปแล้วนะทุกคนสำหรับถุงสุ่ม ชอบยังไงก็ไปตามซื้อได้ที่ ไอ จี นี้เลยทุกคน เย้ เดี๋ยวเราจะขึ้น ไอ จี นี้ไว้ให้ด้วย ไอ จี นี้นะทุกคน คือของเขามีสินค้าหลากหลายมากเลยทุกคนดูสิ เห็นปะ เห็นปะ เย้ วันนี้ก็จบการรีวิวไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นภาพ insert ให้ดูเลยว่าเราได้ของทั้งหมดมีอะไรบ้างในถุงสุ่มที่น้องเขาส่งมาให้เนาะ ไปดูกันเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน หลังจากที่เราหายไป นานเลยทุกคนจากเราก็จำไม่ได้แล้วทุกคน ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แต่วันนี้เรามาทำให้ทุกคนดูแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย